แม่คุณแม่ แม่ มาครับผม โอเค ครับผม ครับผม ครับ โอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก โอเคทักทาย
สวัสดีค่ะ เกสไหทองคำนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
โอเคครับผมจัดไป สวัสดีและสวัสดีสองร้อยท่านเข้ามาก่อน ไลฟ์สดก่อนตอนนี้ Happy Birthday ประจักษ์ชัยอย่างรุ่นหลามไหทองคำครับบ้านเกิด นะครับตรงนี้จามประโยงเรียบร้อยยังป้ายเป้ย ให้ บอกยังเช็ค โอเคครับผม ทีมงานไหทองคำมาแล้วนะครับนกแก้วกาฬสินธุ์ครับ นกแก้วกาฬสินธุ์ครับไอครับผม โอเคครับผม มาครับผมผู้จัดการส่วนตัว มาครับให้เอา
สวัสดีค่ะ เบียร์ค่ะ บอกเลยที่เบียร์ไข่ทองคำด้วยนะคะ
ไปครับโอวาจา ไป ตั้งแต่เดิมเตือนแต่จำ ตั้งแต่เช้า แม่แม่ จัดอันนี้ให้แน่เนี่ยให้นายก อันเนี้ย พ่อพ่อ ไปบอก โอเคเดี๋ยวว่ากัน กำลังเห็นแนวกิน โอเคครับผมมา พ่อไปใช้ต่อร้านไหนต่อ ไปบ้านพ่อหรือว่าไปบ้านเนี่ย โอเคครับพ่อ นี่ครับเอ้า ไปว่าอยู่ด้วยกันกันบ่ โอ้โอ้ ขอบคุณครับผม เดี๋ยวพอกัน ขอบคุณหลายพ่อขอบคุณหลาย ครับผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวกัน
วันนี้วันเกิดอาจารย์ประจักษ์ชัยนะครับทุกคน
น้องแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆชาวชลบุรีนะคะชลบุรีเสียงหน่อย สุขสันต์วันสงกรานต์ยังอยู่ในเดือนเมษาช่วงสงกรานต์อยู่นะคะไปเล่นน้ำที่ไหนกันมาบ้าง
ครับผม เล่นที่นี่เลย
ที่ที่ไหนที่นี่เหรอ บางแสนแล้วก็ที่นี่ด้วย
เอาวันนี้เขาไปเล่นแล้วเหรอ
และที่ไหนนะ ศรีราชาแล้วเราล่ะ
โอ้โหเล่นเล่นเยอะมากจำไม่ได้เลย
แต่ว่ารู้สึกว่าปีนี้สงกรานต์ยาวนานกว่าทุกปีนะคุณเอ็มว่าไหม ปกติทุกปีเราช่วงสงกรานต์ก็จะไปหนักช่วงสิบสามสิบสี่สิบห้าหรือว่าอาจจะแบบ
อ่า
ก่อนหรือหลังจากนั้นไม่กี่วันนะ
ได้
อ่า
แต่ทำไมรู้สึกว่าปีนี้มันสงเหมือนสงกรานต์ทุกวันเลย ฮะ
วันนี้มีพี่ซันมาด้วยนะครับ
แล้วไม่ตั้งแต่วันที่สี่เท่าไหร่
พี่ซัน เอ็น วาย พี ครับ
แล้ว
เจ้าของผลงานเพลงไม่ได้อยากเป็นเสือ
ไม่ยาวไปถึงเดือนหน้าด้วย ยังมีละครไหลอยู่เลยอ่ะ ไหลอยู่แล้วเราก็เล่นกับเขาด้วยไง ปกติเราจะแบบ
ชื่อ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหเสียงดังฟังชัดมาก นี่คือเสียงจากรถแห่ไหทองคำนะครับจากท่านในห้างประจักษ์ชัยไหทองคำวันนี้เป็นวันพระนะครับ
ฮะ
แล้วก็วันคล้ายวันเกิดในห้างด้วยนะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดที่ตรงกับวันพระวันธรรมดาเนี่ยบุญหลายเขาเรียกว่าเป็นคนที่บุญหลายเติบนะครับวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดท่านในห้างนะครับครบรอบห้าสิบสี่ปีสี่พฤษภาคม
หายห้องปะเนี่ย กาแฟดำบ่
ห้าสี่ ก็ออกเลยเท่าไหร่
โอ้
แต่ว่างวดหน้างวดหน้าได้ครับเรื่องผู้ใดอยากซื้อลอตเตอรี่ นะครับแต่ออกทะเบียนรถเจ้าของวันคล้ายวันเกิดคือแปดสิบแปดแล้วก็ออกเลขตึกแปดสิบแปดทับแปดนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นวันมงคลอีกหนึ่งวันนะครับนอกจากวันคล้ายวันเกิดแล้วนะครับยังเป็นงานประเพณีบุญบั้งไฟ นะครับที่ตำบลบึงแกในห้างได้จัดรถแห่มาทั้งหมดสามคัน
ฮะ
แต่ว่าเขาได้ขั้นเดียวเนื่องจากว่าพี่น้องมาจากกรุงเทพหลาย
ก็เลยกลับ
เออก็เลยขึ้นเมื่อสองขั้นเอาออกมาขั้นหนึ่งกับพ่อ แห่อ้อมบ้านกับพ่อได้เพราะผู้ใดมาบ้านเอารถมาผสมเลย
ลบหน้าลบหลังมาได้
ลบหน้าลบหลังบ่ได้เลยนะครับต้องจอดแล้วก็ส่งเสียงสัญญาณไปไกลๆแต่พอเป็นอย่างนะครับวันนี้อยู่ที่วัดเวทีเครื่องเสียงประมาณสามสิบเมตรโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับวันนี้เรามีศิลปินน้องๆจากค่ายเพลงไหทองคำนะครับนำทีมโดยท่านนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำผู้นำความมวลพร้อมด้วยนะครับเหล่าศิลปินจากค่ายนะครับไหทองคำวันนี้มากันแบบโอ้โหมากมายหลายท่านเลยทีเดียวนะครับวันนี้นอกจากเป็นวันคล้ายวันเกิดท่านในห้างแล้วนะครับวันนี้บุญบังไฟในห้างเอาเวทีเครื่องเสียงมาซอยนะครับราคายังมีศิลปินน้ำพร้อมวันนี้ถ้าเกิดลูกใครที่อยู่ทางบ้าน นะครับอยากออกมาเบิง กะเฝ้ามากนะครับเด้อเพราะว่าประมาณสักเที่ยง นะครับหรือประมาณสักสิบเอ็ดโมงครึ่งเนี่ยเขาทำการแสดงเลยนี่นะครับเล่นไปน้ำจูดบังไฟไปน้ำ นะครับอยู่เดินวัดบุญประเพณีบุญบั้งไฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็ต้องเป็นจังหวัดยโสธรนะครับนะครับตำบลบึงแก่เข้ากับบ่เคยลอยหนาผู้ใดเล่นนะครับต้องเป็นจัดยิ่งใหญ่ทุกปีเลยทีเดียวนะครับเมื่อวานกับขบวนฟ้อน เจ็ดหมู่ท่านในห้างประจักษ์ชัยก็มอบรางวัลให้ ทุกหมู่นะครับเพื่อมาเป็นการน้อยหนาเพราะว่าล่าสุดไปหาหมอบอกว่าเป็นเบาหวานก็เลยต้องเรียนให้มันครบหาหมู่บอกว่าที่เจ็ดหมู่ก็เลยแจกเจ็ดหมู่ไปเลยนะครับไม่อยากเล่นกิน หมอว่าต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่นะแต่ว่าได้แจกใส่ซองอยู่เจ็ดหมู่นะครับเป็นการให้บุญเรื่องไทยวันเกิดพ่อหมูหันเดินทางมาถึงแล้วนะครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว คุณแอนคุณแอนนาเบียร์ลงทุนบุรีตื่นแต่เช้าเลยนะครับเป็นเชฟปรุงน้ำก๋วยเตี๋ยวเองนะครับน้ำซุปวันนี้โอ้โหมีหลากหลายเส้นนะครับ
ยายแอน
น้องๆศิลปินเราคนไหนยังไม่ได้ทานข้าวรอน้ำเดือดประมาณสักสี่โมงเย็นก็จะได้ทานตอนนี้น้ำเริ่มเดือดน้ำซุปก็เริ่มถึงมาแล้วถ้ากินตอนนี้อาจจะเสีย
ออเดิมเนี่ยออเดิมเนี่ยนักนักร้องเขาเต้นนักเต้นมาแล้วมาเต้นหมดนี่นะ
อ๋อเดี๋ยว ฮะ
อ่ามาทำคลิปมา
ทีนี้เดี๋ยวจะให้เปิดซาวครับพี่ป๊อกเปิดเพลงลงมาเลยเต้นหน่อยไม่เต้น
ยายแรม อืม
ไอทีมบอกว่าหนูไม่ร้องเพลงได้ไหมหนูอยากเต้นเลย อยากเต้นมากกว่าไอทีมนะ นะครับแต่วันนี้ที่แดดน่าจะไอที่วัดน่าจะแดดนิดนึง นะครับ ขอบคุณท่านผู้กำกับด้วยนะครับเดินทางมาร่วมงานครั้งเกิดเมื่อคืน
สอนอใดผมกับ
ทีแรกก็จะถามเหมือนกันว่ามาจากสอนอไหนมาเลย ผมเป็นผู้กำกับหนังครับไม่ใช่ผู้กำกับ ไม่ใช่ไม่ใช่ท่านผู้กำกับไม่ใช่พันตำรวจตรีครับมาเลย
ผู้ผู้กำกับนิทานก้อม
อันนี้เป็นผู้กำกับสอนอนิทานกล้องมาเลยว้ายนิทานกล้องรู้สอนอเหรอมาเลย เออไปเขาตรวจคือแล้วเขาตื่นหมดแล้วตำรวจขอดูหน่อยครับที
ขอถ่ายคุณซันหน่อย
ที่เป็นผู้กำกับคนนะ
ขอถ่ายหน่อยขอถ่ายหน่อย
สวัสดีพี่ซันด้วย คุณไออาริสนะครับเดินทางมาถึงแต่เมื่อคืน นี่
อะไรสดอยู่
นะครับพี่บอยถ่ายรูปให้หน่อยครับพี่บอย
อันนี้อันนี้ไลฟ์สดอยู่
คุณบอย ขอกล้องหลักด้วย คุณบอยขอกล้องด้วยเลยจ้ะ เอ่อเมื่อคืนมีคนขึ้นรถ แล้วก็ถอดรองเท้าไว้ที่นี่ ขึ้นรถแต่ถอดรองเท้าไว้ที่นี่แล้วกลับไปถึงรีสอร์ทแล้วโทรมาถามว่าเห็นรองเท้าหนูไหม รองไออาริสถอดรองเท้าขึ้นรถแล้วก็ลืม โอ้ดีที่คุณแจ็คกี้เก็บไว้ให้โอเคครับนับหนึ่งถึงพันครับผมหนึ่งสองสาม ต้อนรับคุณป๊อกด้วยนะครับจากสุราษฎร์ธานีเดินทางมาไกลมาก จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีสุราษฎร์เมือง หอยใหญ่ ไข่เหี่ยวอะไรนะ คุณชี้ไปที่ไข่คุณไข่อะไรไข่แดงอ๋อ โอเค อ่าที่ขอรูปเดี่ยวน้องทีละคน นะครับ ไม่ตายเธอเริ่มต้นจาก เริ่มต้นจากคนที่มาสายที่สุดเมื่อวานปันตี้ มาสายแต่ขอถ่ายก่อนอ่ะไม่เป็นไรพี่ให้อภัย
ไลฟ์สดอยู่พี่ไลฟ์สด
ผมจะร้องจนกว่าคุณจะดังนะฮะ นับหนึ่งถึงสามนะครับหนึ่งสองสามครับได้ไหมพี่ดนโอเคได้นะอ่ะพี่บอสเชิญ ครับ พี่อะไรนะครับ โอ้ไม่ได้หมายถึงว่าถ่ายทีละคน พี่บอสครับหนึ่งสองสามดูกล้องหลังนะครับ กล้องนี้เขาไลฟ์สดอยู่โอเคขอบคุณครับคนต่อไปเลยครับ มาเชิญเลยครับ โอ้นี่สะพายกระเป๋าเหมือนกันซะด้วย กระเป๋าแบนเนียมนี่หรือนี่แต่แบนเนียมเหรอห้อง บนเนียมนะก่อนเดี๋ยวไม่ได้เนียมอย่างเดียวกล้องหลักนะครับพี่ดน สักครู่ครับเดี๋ยวลบก่อนเมมเต็ม สองสามครับ น้องๆเราเดี๋ยวเรากินก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็มีหมูหันมาด้วยห้าตัวเดี๋ยวแป๊บนึง ได้ข่าวว่าอาคมไม่กินหมูใช่ไหมเขาสั่งหมูหันมาห้าตัว โอเค เป็นอีกคนหนึ่งที่ขับรถไปที่ห้องอัดไหทองคำ แล้วก็มูถ่าเราติดตีรถกลับเข้าไปบอกว่า คุณอาคมครับโป๊กพระนครส่งเข้าประกวดนะฮะ อันนี้จากสปปลาวนะครับพี่น้องที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ผมจะแนะนำไปให้ฟังไปด้วยเลยนี่อาคมนะเมื่อสักครู่จากสปปลาวจำเมืองไม่ได้ อ่าอันนี้ไมโครโฟนครับจากเพชรบูรณ์ โอ้นี่เดินทางไปขึ้นรถที่กรุงเทพ ก็คือโบคีจากเพชรบูรณ์ไม่ใช่โสรถ <laughs> กลับไปกรุงเทพก่อนคนต่อไปครับคุณโบ๊ท อันนี้ไม่ใช่น้องโบ๊ทคำสิงนะครับ อันนี้โบ๊ทคำสร้อย นี่ที่คอมีสร้อยพระสมเด็จด้วยนะฮะกล้องหลังนะครับพี่โบ๊ทกล้องนี้ โบ๊ทเป็นจังหวัดไหนก่อน อยู่ไหนก่อน สระแก้วครับโอ้โหโอเคครับ คนต่อไปเลยครับ อ่าเชิญครับสุภาพสตรี ไอทีมมาถ่ายรูปเดี่ยวกับอาจารย์ ครับอันนี้จากระยอง อ่าเป็นนักร้องคนเดียวที่ผู้ปกครองขับรถตามมาโดยไม่ขึ้นรถตู้ ขับตามไปถึงยโส อ่า เบียร์เบียร์มา ครับอันนี้คนยโสคนในเมืองครับ น้องเบียร์ อีกเจ็ดกิโลยโสธรเรียบร้อยครับ
อ่ะตอนนี้เห็นพี่ป่ะ
คนต่อไปครับ
ดอนดอนตอนนี้เห็นพี่ป่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่เห็นนะ
สาวน้อยจากกัมพูชา นี่ครับว่าสุราษฎร์ไกลเลยนี่คุณปอกเจอเจอกัมพูชาก็ไปไกลกว่า หนึ่งสองสามครับ คุณป๊อกกี้อยู่ที่รถตัวเองมาไกลแล้วทีนี้นี่เขามาจากกัมพูชาและไกลกว่ากัมพูชาครับเนเธอร์แลนด์ก็มาจากยุโรป เชิญครับ น้องเกรซ คนนี้สาวลูกครึ่งโคราชเนเธอร์แลนด์ นะครับ หนึ่งสองสามครับคุณก็ไทยเรื่องหรือคุณดุลได้บ่ดีที่ดีบ่ดี <laughs> เพื่อบ่ดี เป็นแขกเพื่อยังรู้ไหมหนึ่งสองสามครับน้องเกรซนะครับ อันนี้เป็นนักร้องน้องใหม่อะคาเดมี่ของพวกเรา อ่ะครบแล้วใช่ไหมครับ อ่ะเชิญคนต่อไปครับคุณป๊อกกี้
นายคุณป้าเก
จากสุราษฎร์ ป๊อกกี้เจไดแล้วก็น้องหมิวอ่า เดี๋ยวกำลังจะมีซิงเกิล เร็วๆนี้ คุณก็ทายว่าอย่างไรวะ เชิญครับคุณหมิว
รีวิว
พี่น้องเข้าผู้ที่เบื้องในสดตอนนี้ครับวันนี้มีการ on air รายการ Today Show ด้วยนะครับ มีน้องหมิวนายห้างประจักษ์ชัยแล้วก็น้องยูกิไปออกรายการ Today Show ของคุณไตรภพลิมประพัฒน์นะครับคันว่าไตรภพอยู่โอ้ยคุณเข้าดังที่อย่างนี้นะครับโอเคครับ น้องเก๋ไก่ครับ อ่าแล้วก็เป็นเจไดไหทองคำ โอเคกล้องนี้นะครับกล้องหลังตรงนี้ โอเคครับ แล้วก็น้องไอซ์ หลวงคนนี้ไม่ได้มาเป็นไอซ์ไหทองคำ นะครับเอาตอนนั้นทำอะไรเช่นทำไมผมยาวแบบนี้วะ โอเค พี่ไอซ์ ผมคือไทยไว้เหรอ หมูหันเรามาแล้วห้าตัว แล้วก็มีไก่ทอดอีกยี่สิบกิโล ปลาทอดอีกยี่สิบกิโลเรากินเลยครับเดี๋ยวเราจะต้องมูฟไปที่เวทีแล้ว ครับแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวสูตรเด็ดจากพี่แอน นะครับ ก็รับพี่คมซุปเปอร์โจ๊กด้วยนะครับสวัสดีครับมีเดินทางมาถึงล่วงหน้าสองปีแกมาตั้งแต่ปีห้าห้าแปดแล้ว ห้าศูนย์
เคยมา
ปีสองพันห้าสิบพี่คมเคยมาที่นะครับมาล่วงหน้าสิบแปดปี แล้วก็พี่อุ๊ดคมชัดลึกด้วยนะครับ อ่าวันนี้สนุกสนานแน่นอนพี่น้องเข้าคุณที่ได้ยินเสียง
ตำส้มตำ
นะครับได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์อยู่แล้ว
คุณแม่ตำส้มตำให้ลูกเลยครับผมสุดยอด
นะโอเค
สุดยอดครับแม่ นี่สุดยอดครับแม่
พี่น้องที่ได้ยินเสียงคุณแม่สัมภาษณ์อยู่ตอนนี้นะครับ
ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับ
ประมาณสัก เที่ยงนะครับเรามีนัดกันที่ลานคอนเสิร์ตวัดไต้นะครับลานคอนเสิร์ตวัดไต้นี่เราเด้อประมาณเที่ยงครับพบว่าครับศิลปินจากค่ายเพลงไหทองคำมากกว่ายี่สิบ
ครับคุณแม่แอนครับผม จะต้องไปยืนที่มุมนั้นวะ ยืนที่มุมนี่วะ
ชีวิตวันนี้เดินทางมานะครับเพื่อมาบอกความมั่นความมวล
เอาลมมาวะเอาลมมาให้มันยืนอย่างเดียวสั่นมันบัง
นะครับพี่น้องเข้าตำบลบึงแก่ของเรานะครับน้องไหจูเนียร์วันนี้มาครบน้องน้ำเพชรน้องอีน่าน้องพอลล่าน้องเนยสี่สาวจูเนียร์นี่ของเซนามอเจาะอเจาะอเจาะ อันนี้มาครบทีมนะครับรวมไปถึงคุณหมิวเก๋ไก่ไหทองคำนะครับคุณไอซ์ไหทองคำน้องเจไดไหทองคำแล้วก็น้องๆศิลปินอีกมากมายในไทยเซ
สวัสดีนะ
วันนี้สนุกสนานแน่นอนเดี๋ยวให้ฟังเพลงมวลครับจากคุณป๊อก
คุณป๊อก
นะครับจากพี่ป๊อกรถแห่นะครับหน่วยที่สามเดี๋ยวประมาณสักมิถุนายนจะมีหน่วยที่สี่ตามมา ผมว่าจะพอรถแห่ไปเกือบจักล้านละ ยี่สิบสี่ล้าน หกสี่ยี่สิบสี่ประมาณยี่สิบสี่ล้านรถแห่ บอกว่าให้ไปซื้อรถน้ำโบกินี่ขี่น้ำเขาได้ได้ห่างว่าน้ำโบกินี่มันเปิดเพลงมวนเนี่ยนั่นเลยไอเอารถแห่ดีกว่าคันละหกเจ็ดล้านเลยนี่บุญจะได้มาซอยพี่น้องนะครับนี่บุญมีการมีงานเอื่นใส่เลยนะครับเด้อรถแห่ไหทองคำเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนหลักนะครับก็จะเป็นโอโม่พลัสซันชายหรือว่าจะเป็น เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบอีกสองขั้นนี้ขายนี่ขาสปอนเซอร์อยู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพักการเป็นเสียงรถสักครู่เดียวนะครับให้ทีมงาน
โอเคเก็บภาพหน่อยเก็บภาพหน่อย
ไหทองคำ กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยประมาณเที่ยงนี้เราเออครับได้ยินเสียงเลยแล้วประมาณ สิบสองนาฬิกาของวันนี้ย่าวไปที่หอดสี่หาโมงแรกนะครับสนุกสนานกับพวกเราไหทองคำเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับโดยการสนับสนุนจากท่านนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำนะครับขอบคุณครับ
น้องแก้วน้องแก้วอันไหนนั่น นั่นนะ เอาเสือใส่รถทั้งหมด เอาทั้งหมดเอาใครนั่นละบอกว่าเอาขึ้นมาทั้งหมดเอาไปนั่นเลย ตอนนี้แหละครับ พอคนนี้ได้อยู่แป๊บนึง สวัสดีและสวัสดีนะทุกคน สวัสดีและสวัสดีครับอีกสักครู่เจอกันที่วัด นะครับ กำลังเช็คเศร้าแล้วเด้อจะนอนครับ